Yeah, it's your boy. That's right.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันที่ห้องสมุดประชาชนค่ะ เป็นห้องสมุดเก่านะคะ แต่ว่าเขามาตกแต่งใหม่นะคะ เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างบนก็ยังมีห้องสมุดเล็กๆอยู่นะคะ คาเฟ่ที่นี่นะคะเป็นบ้านแปลนค่ะ เราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ชั้น 2 ก็จะเป็นห้องสมุดนะคะ ที่สามารถทานกาแฟไปด้วยนะคะ จิบชาไปด้วยได้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ขนมอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มีชากาแฟนะคะ ให้ท่านได้เลือกนะคะ ขนมอร่อยทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตเค้กนะคะ หรือสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ มีเมนูให้เลือกนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาชิมได้เลยนะคะ เพราะว่าขนมที่นี่นะคะ เขาทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะ ทุกเมนูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ และเมนูนี้น้ำหวานก็เลือกทานอันนี้ค่ะ